คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยเป็นเรื่องของการให้ทานกันบ้างนะครับนะเราแบ่งปันกันนะครับในช่วงของเทศกาลสารทจีนที่เขาบอกว่าคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยนิยมจะจัดงานทิ้งกระจาดหรือว่าทิ้งทานเนี่ยนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้วยเหมือนกันบรรยากาศเลยแบบว่าโอ้โหนี่นะฮะมากันเรียกว่า
ค่ะ อุ่นหนาฝาคั่งเลย
คึกคัก แน่นอนในยุคที่เศรษฐกิจแบบนี้ด้วยเนี่ยนะครับนะอันนี้ที่บริเวณด้านหน้ามูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
คือตามข่าวเนี่ยเขาบอกมากันเป็นหมื่นคนมายืนต่อแถวเข้าไปด้านในเพื่อที่จะร่วมงานประเพณีทิ้งทานหรือว่าทิ้งกระจาดประจำปี 2568 มีการมอบถุงยังชีพ 10,000 ชุดนะครับข้างในก็มีครบเลยข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วก็นอกจากนี้ บรรดานักธุรกิจผู้ประกอบการในพื้นที่ยังร่วมกันออกโรงทานนำอาหารปรุงสุกมาแจกจ่ายให้กับประชาชนด้วยทั้งนี้มูลนิธิเนี่ยจัดมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 41 แล้วนะครับตอกย้ำเจตนารมณ์ในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ไปดูกันต่อนะครับที่ศาลเจ้าหลวงเตี่ยบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ จัดงานทิ้งกระจาดเหมือนกันนำข้าวสารถุงละ 5 กิโลกรัม 1,600 ถุงมาแจกจ่ายครับก็ปรากฏว่าชาวบ้านพอทราบข่าวนี่ฮะมารับกันเนี่ยนะครับจำนวนมากบอกต่อกันด้วยนะครับพอถึงเวลาแจกเนี่ยโอ้โหนะคือมากันเยอะแต่ก็เป็นระเบียบนะครับรับกันไปคนละถุงพร้อมกับยิ้มด้วยความดีใจนะครับวันนี้มีข้าวดีๆคุณภาพดีนะครับไว้ได้กินอีกนานเลยแหละนะครับน้ำหนักต่อถุงเนี่ยก็ตั้ง5
ค่ะ ปี
โลนะครับ อย่างคุณยายแขกนะครับชาวบ้านบอกว่าข้าวสารเนี่ย สามารถกินได้10 วันเลยนะ
ค่ะ
ที่บ้านเนี่ยมีกัน3คนนะครับก็เรียกว่าช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้พอสมควรในช่วงที่เศรษฐกิจย่ำแย่แบบนี้ครับ
ข้าวสาร1ถุง5 กิโลเนี่ยปกติกินได้กี่วันพี่
กินได้ประมาณ10 วันอ่ะ
10 วันเลยเหรอ
เพราะว่าที่บ้านมันอยู่กัน3 คนแล้วเด็กแต่มันไม่ค่อยกินข้าวกันก็มีแต่ยายอะไร
ก็ทุนไปได้10 วันเลยเนาะ ครับ
นี่นะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยเนาะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ก็ตรงกับศาสตร์เดือน 10 ของภาคใต้ด้วยนะคะ
อ๋อ
คึกคักกันทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันคุณผู้ชมคงได้มีโอกาสนำภาพมาฝากกันด้วยนะคะในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ